เช้าในโรงเรียน เด็กๆวิ่งเล่นกันอย่างสนุกสนานในลานกว้าง ฟ้าใสกับแววนั่งข้างสนาม กำลังแบ่งขนมกันกินก่อนเข้าเรียน วันนี้อากาศดีจังเลยเนาะ ใช่ เดี๋ยวพักกลางวันเอาหุ่นกระบอกมาเล่นด้วย หลังพักกลางวัน แววรีบกลับมาหากล่องของเล่นใต้ต้นไม้ แต่กล่องหุ่นกระบอกกลับหายไป เธอยืนตะลึง ขณะที่ฟ้าใสรีบวิ่งเข้ามา ของของเล่นเราหายไปแล้ว หายเหรอ เมื่อเช้ายังเห็นอยู่นะ เดี๋ยวฉันจะช่วยหาเอง ฟ้าใสคุกเข่าลงข้างกล่องของเล่น ตรวจสอบบริเวณรอบๆอย่างตั้งใจ เธอสังเกตเห็นรอยดินเลอะอยู่บนฝา และรอยเท้าหันไปทางด้านหลังของโรงเรียน นี่ไงมีรอยดิน แล้วนี่รอยเท้าเล็กๆเดินไปทางตึกเก็บของ ไกลกันนะ แถวนั้นไม่มีใครเล่นเลยนี่นา ฟ้าใสและแววเดินตามรอยเท้าไปจนถึงหน้าตึกเก็บของเก่า ประตูไม้เปิดแง้มอยู่ เสียงบางอย่างดังแว่วออกมาเบาๆ เสียงอะไร เหมือนมีใครอยู่ข้างใน เราจะเข้าไปดูจริงๆหรอ นักสืบตัวจริงไม่กลัวความมืด ภายในตึกมืดสลัว แสงลอดหน้าต่างพอให้เห็นกองของเก่ามากมาย ฟ้าใสส่องไฟฉายที่พกมา และพบเศษผ้าเลอะดินตกอยู่ข้างกล่องของเล่นแตก ที่นี่รกมากเลย น่ากลัวนิดๆด้วย อย่ากลัวสิ ดูนี่สิ นี่มันผ้าจากตุ๊กตาเราแน่เลย แสดงว่ามีคนเอาของเล่นเรามาซ่อนไว้ที่นี่จริงๆ หลังจากเจอเศษผ้า ฟ้าใสมองไปที่พื้น แล้วสังเกตเห็นรอยดินเลอะเป็นทางเล็กๆ ลากยาวออกจากตึกเก็บของไปทางหลังโรงเรียน ดูนี่สิแวว รอยดินมันต่อออกไปข้างนอก ไปดูกันต่อเลยไหม แน่นอน ยิ่งใกล้ความจริงมากขึ้นแล้ว ฟ้าใสกับแววเดินตามรอยเท้าดินไปถึงต้นไม้ใหญ่หลังโรงเรียน ทันใดนั้นก็ได้ยินเสียงกรอบแกรบเหมือนมีบางอย่างกำลังขยับอยู่ใต้พุ่มไม้ข้างๆ เมื่อกี้ได้ยินเสียงอะไรไหม เหมือนมาจากพุ่มไม้ตรงนั้น ชิ เราแอบดูเงียบๆก่อนดีกว่า เดี๋ยวของเล่นอาจจะอยู่แถวนั้นก็ได้ เด็กชายตัวเล็กชื่อนัทโผล่ออกมาจากพุ่มไม้ มือของเขาถือหุ่นกระบอกไว้แน่น เขาตกใจเมื่อเห็นฟ้าใสกับแวว และทำท่าจะวิ่งหนี นัทอย่าหนีนะ เราแค่อยากรู้ความจริง ถ้าผมไม่ได้ตั้งใจจะขโมย ผมแค่อยากเล่นด้วยเฉยๆ นัทก้มหน้าพูดเสียงเบา มือยื่นหุ่นกระบอกคืนให้แววด้วยสีหน้าสำนึกผิด ฟ้าใสรับฟังอย่างตั้งใจโดยไม่ดู ผมเห็นพี่แววลืมไว้ที่กล่อง ผมแค่อยากลองเล่นบ้างครับ นัทถ้าอยากเล่นบอกเราได้นะ ยอมรับแบบนี้แปลว่าเป็นเด็กดี คราวหน้าขออนุญาตก่อนนะ ฟ้าใส แวว และนัทเดินกลับมายังห้องเรียนพร้อมกับหุ่นกระบอกในมือ ทุกคนยิ้มอย่างโล่งใจก่อนจะวางของเล่นกลับเข้าที่อย่างระมัดระวัง ในที่สุดเจ้าหุ่นก็ได้กลับมาแล้วนะ คราวหน้าผมจะขอก่อน ไม่แอบเอาแล้วครับ เก่งมากเลยนะ ทีหลังเราจะได้เล่นด้วยกันอย่างสนุก ฟ้าใสกลับมานั่งใต้ต้นไม้หน้าห้องเรียน เปิดสมุดนักสืบเล่มโปรดของเธอ แล้วเริ่มจดคดีใหม่ลงไปด้วยลายมือเรียบร้อย ข้างๆ แววนั่งมองด้วยรอยยิ้ม คดีที่แปดของเล่นหายกลางโรงเรียน สาเหตุ เด็กอยากเล่นแต่ไม่กล้าขอ จบคดีเรียบร้อย เธอนี่เก่งเหมือนนักสืบจริงๆเลยนะฟ้าใส